สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์ นันทกสิกร วิทยากรและที่ปรึกษาเครือข่าย สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น วันนี้เราก็มาพบกันเป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ Kaizen IoT แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเขียนสภาพปัจจุบันนะครับ ในหัวข้อคือการหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตามธรรมเนียมผมก็จะทบทวนก่อนนะครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็เริ่มเขียนตัวสภาพปัจจุบันกันนะครับ โดยการที่เราเขียนสภาพปัจจุบัน เราเขียนมาจากความสัมพันธ์ 4 ส่วนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเชิง Layout หรือเชิงกายภาพนะครับ 2 ก็คือในเชิงของ Material Flow หรือชิ้นงานเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ 3 ก็คือเรื่องของ Information Flow นะครับ 4 ก็คือเรื่องของ People Flow หรือการใช้คนเหมาะสมหรือไม่นะครับ เราถึงขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้นะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะเจาะลึกลงไปนะครับว่าในการเขียนสภาพปัจจุบันนะครับ แล้วก็การหาสาเหตุที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร พื้นฐานสำคัญนะครับ ในการที่เราจะเขียนสภาพปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ มีด้วยกัน 5 ขั้นตอนหลักๆ 1 ก็คือเขียน layout 2 ก็คือเขียนการไหลของชิ้นงาน 3 ก็คือเขียนการไหลของข้อมูล 4 ก็คือจำนวนพนักงานที่ใช้เหมาะสมหรือไม่นะครับ 5 ก็คืองานที่แต่ละคนทำ เพราะนั้นจากปัญหาอันนี้นะครับ pain point หรือจุดที่พนักงานหรือคุณพยาบาลอยากแก้ไขปัญหาก็คือการที่คุณพยาบาลต้องเดินไปเดินมา เพื่อตรวจสอบหาว่าห้องไหนว่างนะครับ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของคุณพยาบาล เราก็มีขั้นตอนในการหารากแก้วของปัญหาอย่างไรกันนะครับสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือในการทำ Kaizen IoT นะครับ เราต้องการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุของปัญหา เราไม่ควรจะแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุของปัญหา ตรงนี้สำคัญมากนะครับ หากถ้าเกิดเราไปแก้ที่ปลายเหตุของปัญหา ปัญหานั้นจะไม่ถูกแก้ไขแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะนั้นในการที่เราจะหารากแก้วของปัญหานั้น เราจะมีหลักคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำการถามนะครับ ถามทำไม 5 ครั้งนะครับ ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ การถามทำไม 5 ครั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องถามทั้ง 5 นะครับ ครบทั้ง 5 นะครับ เราถามจนกระทั่งได้แนวคิดในการแก้ไขปัญหาพอแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ อย่าพยายามถามไปจนครบ 5 ครั้งนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเราแก้ไขปัญหาอย่างไรในการหารากแก้วของปัญหานะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างจริงๆนะครับ ที่เราใช้ในการหารากแก้วของปัญหานะครับ ครั้งที่1นะครับเราก็ถามว่าทำไมพยาบาลต้องเดินไปเดินมาเพื่อหาห้องว่าง นะครับคำตอบคือเพราะว่าไม่ทราบว่าห้องไหนตรวจเสร็จบ้างแล้วนะครับ ถามต่อแล้วทำไมถึงไม่ ทราบว่าห้องไหนตรวจเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ต้องถามนะครับคือถ้าเราถามปุ๊บแล้วเรามองเห็น solution ได้ปุ๊บ หรือการแก้ปัญหาได้ปุ๊บจบเลยนะครับในที่นี้คือ เราก็จบแล้วนะครับว่า เขาไม่ทราบว่าห้องไหนตรวจเสร็จแล้วการแก้ไขปัญหาคือทำระบบให้พยาบาลทราบสถานะของห้องตรวจว่าห้องไหนว่างห้องไหนไม่ว่างแล้วก็พาผู้ป่วยไปยังห้องนั้นนะครับพอแล้วนะครับไม่ต้องไปถามต่อว่าทำไมถึงไม่ทราบว่าห้องไหนตรวจเสร็จแล้ว นะครับอันนี้ถ้าถามไปเรื่อยนะครับมันจะไม่จบงั้นผมเน้นนะครับว่าเราถามแค่ ได้แนวทางแก้ไขปัญหาและจบ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมมาเล่าให้ฟังนี่ตัวอย่างของจริงนะครับหากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยประการใดนะครับติดต่อทางสมาคมนะครับขอบคุณมากครับเจอในคลิปต่อไปครับก็คือการที่เราจะเอา แผนแห่งอนาคตออกมาเขียนกันนะครับสวัสดีครับ